โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเป่าเค้กให้พี่หมิวกั
เอาต่อเลย
น
เก่งไหม
Happy birthday to you.
สวัสดีค่ะพี่หมิวน้องม
สวัสูดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ เรามาทำอะไรกันคะเนี่ยมีเค้กเยอะมากเลย
จะมาทำคลิปเป่าเค้กวันเกิดพี่หมิว
จะมาเป่าเค้กนะคะ ฉลองวันเกิดของพี่หมิวนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะ พี่หมิวก็ได้เค้กจากแม่แล้วก็คุณพ่อแล้วก็น้องมุกนะคะ แล้วก็อันนี้เค้กของใครลูก
ใช่ของไม่เล็ก
เล็กค่ะ
ของย่าเล็กนะคะแล้วก็
แล้วก็มีของอาจารย์ด้วยเป่าไปแล้วเมื่อคืน
ใช่นะคะ เดี๋ยวให้พ่อเอาเทียนไปจุดไฟที่
มันเริ่มเละแล้ว
ไอ้นี่ให้นะคะ ให้มันเป็นห้ามุมอะค่ะน้องมุก
น้ำน้ำมิวปักยาง
อุ้ย
ปีนี้พี่หมิวอายุเท่าไหร่คะ
สิบห้าค่ะ
สิบห้าปีนะคะ
สิบห้ามันเป็น
นี่ค่ะแบบเละเทะ
ไม่เละสีแล้วบอกว่า
น้องมุกไม่ปักห้ามุมอ่ะ เออ ตรงกลางอันนึงแล้วก็นู่นเออใช่
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
น้องมุกให้ของขวัญพี่หมิวยังปีเนี้ย
ไปแล้ว
มีอีกค่ะมีอีกแล้วก็มีอีก
ให้แล้วนะคะ
ซับซ้อนมากค่ะของคน
แล้วก็ได้จากคุณพ่อยัง
ได้แล้วเหลือของแม่อะ
ได้แล้ว เดี๋ยวของแม่เหรอ ไม่ได้แล้วแหละของแม่
อ่ะก็
อ่า ปักเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้คุณพ่อเอาเทียนไปจุดให้นะคะ
หนูบอกหนูบอกเขาว่าอะไรรู้ไหมคุณแม่ คุณแม่โอนเงินให้แล้วในบัญชี
แต่ไม่มีสักบาท
ไม่ ไม่มีนะคะ
โอนผิดบัญชีแน่เลย
มาเดี๋ยวเรารอคุณพ่อนะคะ เอาเทียนมาจุดให้นะคะ เอาไฟมาจุดเทียนให้นะคะ
มีเสียง
แล้วเดี๋ยวเราจะมา อุ้ยเล่นอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร น้ำแข็งกดที่เขาแช่ไอติมเค้กมาใช่ไหมลูก
ไดไอนั่นเอง
พร้อมยังคะ
ทำแล้ว
พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา happybirthday พี่หมิวกัน
จริงๆอ่ะ อันนี้มีสองกล่องนะทุกคน แต่อีกกล่องนึงหมดแล้วนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเป่าเค้กให้พี่หมิวกั
เอาต่อเลย
น
Happy birthday to you
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you
Happy birthday, happy birthday, happy
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
birthday to you. Hey, hey.
Happy birthday to you
Happy birthday.
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ต้องสามรอบดิ
Happy birthday to you.
ต้องสามรอบอีกรอบ เอาอีกรอบนึง
อะไรแล้วให้เหรอเอาอีกสามรอบอ่ะ
แล้วสามรอบไง
Oh, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday เก่งไหม
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy
เอาเปล่า
อธิษฐานเลยนะลูกอธิษฐานด้วยนะ
อ่า
เอาค่ะ
ไม่ใช่แล้ว
ก็ตลกวันเกิดใครเนี่ยน้องมุกเป่าเฉย โอเค
เอ๊ะ
อธิษฐานยัง
ไปถ่ายแล้วค่ะ
หิวเค้กจังเลยอยากกินเค้ก
อธิษฐานแล้ว โอเคค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็เป่าเค้กวันเกิดพี่หมิว
ค่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่
ค่ะ แล้วก็ปีนี้พี่หมิวอธิษฐานอะไรบ้างบ้างคะ
ก็ขอให้นะคะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้มีเงินเยอะๆ
ขอให้อะไรคะ
แล้วก็ขอ
มาแล้วของขวัญปะ
ต้องการด้วย
อ่ะน้องมุกไว้พรพี่หมิวยังลูก
เอามาก่อนเด้อ
อ่ะขอให้พี่หมิวอะไร
ก็ให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอให้อะไรอ่าขอให้สุขภาพ
เดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวร้องไห้
เออ
จะร้องไห้ร้องไห้ทำไม
ซึ้ง
ก็อ่ะแล้วคุณ
ซึ้งใจ
โดนพ่อซึ้งมา
พ่อล่ะคะ คุณพ่อขอให้พี่หมิวอะไรคะ
ขอให้หมิวมี
มีตังค์เยอะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีตังค์เยอะ
นะ กวนพ่อ
เรียนเก่งๆ
กวนพ่อน้อยๆหน่อย
ตั้งใจทำงานนี่ตั้งใจเรียนนะ
ๆโอเค
เจอสิ่งดีๆในชีวิตนี
นี่โคตรเท่อะ
่
แม่แม่แม่อะ
ส่วนแม่นะคะก็ขอให้พี่หมิวนะคะเป็นเด็กดีนะคะแล้วก็มีเพื่อนน่ารักน่ารักนะคะเยอะๆมีคนเอ็นดูเยอะๆแล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะประสบความสำเร็จในชีวิต
น่ารักน่ารัก ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาตัดเค้กกัน
อืม
อ่าเร็วเร็วเร็ว
อร่อยมาก
เราถ่ายคลิปก่อน
ไหนมีมีดตัดเค้กป่ะเนี่ยพ่อ <laughs> เดี๋ยวพ่อไปเอามีดตัดเค้กก่อน
ขวัญไหมล่ะของขวัญไหมล่ะ
เนาะ
ของขวัญจากน้องมุกเหรออ่ะเดี๋ยวน้องมุกเอาของขวัญให้พี่หมิวอ่ะเอามา
หยิบของขวัญมา
ไหนอยู่ไหน
หนูรอลุ้นจากแม่จากแม่ด้วยแหละ
อยู่ไหนคะ แม่จะมีอะไรล่ะแม่ไม่มีอะไรเลย อ้าว เดี๋ยวเรามารีบตัดกันดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวเรามารีบเปิดของขวัญจากน้องมุกกันดีค่ะ
อ่ะ
ว่าน้องมุกจะให้อะไร
แม่หั่นแม่หั่นเค้ก
อ่า
ตอนแรกจะห่อแล้วค่ะ
โอเคอันนี้เดี๋ยวเราไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะของขวัญเนาะ
มา เปิด
Happy
มันก็เป็น
เอาไว้นี่ก่อน
birthday
แค่มันก็เป็นแค่
เดี๋ยวให้คุณพ่อจัดการให้
มา Happy birthday นะคะ
อ่านกัน นี่ค่ะทุกคน
อ่ะดูซิ
อะไรอ่ะ สีส้ม
เป็นอะไร จริงๆอ่ะน้องมุกก็ให้ของขวัญพี่หมิวไปแล้วก็คือเป็นเสื้อใช่ไหมลูก
เปิด ใช
ใช่มีอีกห่รือเปล่ามีฉันหรือเปล่า
วู้
อุ้ยมีตังค์อีกแล้วว่าได้ตังค์เยอะมาก
ไม่จ๋าเนี่ย
ไหน
Happy birthday to you แล้วก็เขียนว่า Happy birthday นะ
อ้าวกางออกมาสิ นี่ด้านในจะเขียนว่าอะไรลูก
ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงมีเงินเยอะๆ กินน้อยๆหน่อยนะ และที่สำคัญคือรักนะจ๊ะปอน้องมุก
ทำไมกลัวพี่หมิวอ้วน เย
มีเงินยี่สิบบาทกับ้ข้างหลังอีกบาทหนึ่ง
ด้านนี้อ่ะ
ไหน
นี่อันนี้อันนี้ร้อยหนึ่งพอดีไง
เยอะมากโอ้โห
ก็หกร้อยบาท
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นอ่ะก่อนนะโอ้อันนี้เป็นของ
ขอบคุณนะคะ
อี
ขวัญจากน้องมุกนะคะ
โอ๊ยโอ๊ย
ค่ะ อ้าวแล้วของขวัญแม่อ่ะไม่มีเลยอ่ะ
นั่นดิแม่ต้องมีแม่คนเนี้ย
ไหนลองเปิดซิในโทรศัพท์อ่ะมีหรือเปล่าของขวัญน่ะ
เปิดสี
เออดูซิว่าแม่จะให้อะไรหรือเปล่า อะไร
เงินหนึ่งพันบาท
แม่ก็ปีนี้นะคะแม่ก็ไม่ได้ซื้อของขวัญเซอร์ไพรส์อะไรพี่หมิว
ใช่
ใช
นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วพี่หมิวโตแล้วนะคะแม่ก็เลย
่
ใช่
ให้เลือกแบบว่าให้ให้เป็นเงินนะคะไปซื้อ
จริงจริง
ค่ะ
เองนะจ๊ะก็
คุณพ่อก็ให้แล้วนะทุกคน
ใช่แล้วก็ของขวัญคุณพ่อก็ได้เปิดบัญชีให้พี่หมิวแล้วนะคะ
แล้วก็เงินห้าร้อยนะคะ
อันนี้คือเราให้แล้วนะสรุปปีนี้พี่หมิวรวยคนเดียวนะคะ
ใช่
ใช
แม่คุณพ่อน้องมุก่
ค่ะ จน
หมดเลยใช่ไหมลูก
หมดแล้วนะ
โอเคค่ะแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ใช่
ก็วันนี้นะคะเราก็มาเป่าเค้กนะคะฉลองวันเกิดพี่หมิวแบบ
แม่กล่องไม่ให้นะ
เล็กๆนะคะสำหรับครอบครัวเราใช่ไหม
ใช
ค่ะ
มีความสุข่ไหมลูกปีนี้
มีความสุขมากเลย
มีความสุขมากเพราะว่าเราไปฉลองแบบว่าเลี้ยงวันเกิดพี่หมิวแล้วด้วยอ่ะคุณพ่อมาเลยค่ะตอนนี้คุณพ่อเตรียมจานมาแล้วนะคะทุก
ใช่ เอาไป
นี่
นี่
คน
ในบ้านเราไป
คุณพ่อรีบกินก่อนนะคะตอนนี้
นี่
กินเลย
เดี๋ยวเราจะต้องแบ่ง
อ๋อขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
เออ
แล้วก็มี
เอาบอกพ่อดิแม่ให้อะไร
แม่ให้เงินหนึ่งพัน
เงินหนึ่งพัน
โอ้โหแล้วป้าเจมให้มาอีกเท่า
บา ท
ห้า
ไหร่
ห้า
ร้อย
ห้าร้อย
ร้อยนี่ของป้าเจมส์
เยอะมากเดี๋ยวเราขอปิดไฟตรงนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเรานะคะจะตัดเค้กนะคะไปแบ่งให้คุณย่าคุณป้าแล้วก็คุณน้าเรานะคะ
ใช่
ค่ะ
ทุกๆคนนะคะแล้วก็ปีนี้นะ
มา
เอาเอาก่อน
คะแม่ก็ขอให้ทุกคนนะคะที่เกิดวันเดียวกับพี่หมิวนะคะมีความสุขมากๆนะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะโอเค
ใช่ ค่ะ
ตอนนี้พวกเราไม่มีสมาธิแล้วนะคะกับกล้องนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปทานเค้กก่อนนะคะ
ค่ะ
ปีหน้าไว้เจอกันใหม่นะคะ ปีนี้สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ